เคยไหมครับ เงินเดือนออกเท่าเดิม แต่รู้สึกว่าทุกเดือนมันเล็กลง ทั้งที่ตัวเลขไม่เคยเปลี่ยน เคยไหมครับ ถือเงินสดอยู่ในมือ แต่กลับไม่กล้าเก็บไว้ เพราะกลัวว่าพรุ่งนี้มันจะซื้ออะไรได้น้อยกว่าวันนี้ แล้วถ้าวันหนึ่ง เงินของประเทศคุณไม่ได้ทำหน้าที่เป็นที่เก็บมูลค่าอีกต่อไป คำถามคือ ชีวิตคนธรรมดาจะอยู่ยังไง
สวัสดีครับทุกคน นี่คือ TAEMI MONEY พื้นที่ที่เราจะเรียนรู้ เติบโต และอัปเกรดการเงินไปด้วยกันแบบไม่กดดัน ไม่ซับซ้อน แค่รู้มากขึ้น ชีวิตก็ดีขึ้นแล้ว ถ้าพร้อมแล้ว ไปครับ
เรื่องที่ผมจะเล่าวันนี้คือสิ่งที่กำลังเกิดขึ้นจริง ๆ ในอิหร่าน และมันไม่ใช่แค่ข่าวค่าเงินตก ไม่ใช่แค่กราฟในตลาดเงิน แต่มันคือเรื่องของความเชื่อมั่นที่พังลงต่อหน้าต่อตา หลายคนอาจจะเห็นพาดหัวข่าวว่าเงินอิหร่านพัง ค่าเงินเรียลอ่อนหนัก แต่ถ้าถามคนอิหร่านจริง ๆ เขาจะไม่พูดว่าค่าเงินตก เขาจะพูดว่าเงินมันใช้ไม่ได้อีกแล้ว ลองนึกภาพง่าย ๆ นะครับ คุณทำงานทั้งเดือน รับเงินเดือนมา แต่แทนที่จะคิดว่าเก็บไว้ก่อนเดี๋ยวค่อยใช้ สิ่งแรกที่คุณคิดคือ ต้องรีบใช้ ต้องรีบเปลี่ยน ไม่ใช่เพราะฟุ่มเฟือย แต่เพราะคุณรู้ว่าถ้าถือเงินสดไว้เฉยๆ มันจะด้อยค่าลงทุกวัน ในอิหร่านตอนนี้ เงินเรียลไม่ได้ทำหน้าที่เป็นเงินตามความหมายดั้งเดิม มันไม่ใช่เครื่องมือเก็บมูลค่า มันไม่ใช่ตัวกลางที่คนเชื่อใจ มันกลายเป็นแค่ทางผ่าน ผ่านจากเงินเดือน ไปเป็นของกิน ไปเป็นของใช้ ไปเป็นอะไรก็ได้ที่ไม่ใช่เรียล สิ่งที่น่ากลัวที่สุดไม่ใช่ตัวเลขอัตราแลกเปลี่ยน แต่คือจังหวะที่คนในประเทศไม่เชื่อเงินของตัวเองอีกต่อไป พอความเชื่อหายทุกอย่างก็พังตามมาเป็นโดมิโน พ่อค้าในตลาดไม่ได้ตั้งราคาจากต้นทุนจริง เขาตั้งจากความกลัว กลัวว่าวันพรุ่งนี้ของจะมาแพงกว่า กลัวว่าถ้าขายวันนี้แล้วถือเงินสดไว้จะขาดทุน คนทำงานไม่ได้คิดเรื่องออม เขาคิดเรื่องเอาตัวรอด จะซื้อของเก็บดีไหม จะแลกเป็นเงินดอลลาร์ดีไหม จะซื้อทองไว้ก่อนดีไหม เงินในระบบเลยไม่ไหลแบบปกติ มันไหลด้วยความตื่นตระหนก และจุดนี้แหละครับที่ผมอยากให้ทุกคนฟังดีๆ เพราะสิ่งที่เกิดขึ้นในอิหร่านไม่ใช่เรื่องของประเทศไกลตัว แต่มันคือเวอร์ชั่นสุดโต่งของสิ่งที่ทุกประเทศบนโลกนี้มีโอกาสเจอ ถ้าวันหนึ่ง เงินของรัฐไม่สามารถรักษาความเชื่อใจของประชาชนได้ วันนี้เราอาจจะยังใช้เงินได้ปกติ แต่คนอิหร่านเองก็เคยคิดแบบนั้นเหมือนกัน เดี๋ยวช่วงถัดไป ผมจะพาไปดูว่า พอเงินไม่เป็นเงินอีกต่อไป ชีวิตประจำวันของคนธรรมดาในอิหร่าน มันพังลงยังไงแบบที่ไม่ต้องดูกราฟ ไม่ต้องรู้ตัวเลข แต่แค่ฟังก็รู้สึกได้ทันทีครับ ถ้าเงินพังในระดับความรู้สึกช่วงแรก คนจะยังงงๆ แต่ถ้าเงินพังในระดับชีวิตประจำวัน ตรงนี้แหละครับที่มันเริ่มเจ็บจริง ในอิหร่านตอนนี้ คนจำนวนมากไม่ได้รู้สึกว่าตัวเองจนลง แต่เขารู้สึกว่าตามชีวิตไม่ทัน เงินเดือนยังออกตรงเวลา ตัวเลขยังเท่าเดิม แต่ค่ากับข้าว ค่าของใช้ ค่ารถ ค่ายา มันขยับขึ้นเร็วกว่าเวลาที่เขาจะหายใจทัน ลองนึกภาพนะครับ คุณไปตลาดทุกสัปดาห์ ซื้อของเดิม ร้านเดิม อาทิตย์ที่แล้วจ่ายราคาหนึ่ง อาทิตย์นี้พ่อค้าขอโทษ แล้วบอกว่าต้องขึ้นราคา ไม่ได้ขึ้นเพราะโลภ แต่ขึ้นเพราะเขาเองก็ไม่รู้ว่าพรุ่งนี้ต้นทุนจะเป็นเท่าไหร่ คนอิหร่านเริ่มชินกับประโยคแบบนี้ วันนี้ราคาเท่านี้นะ พรุ่งนี้ไม่แน่ ข้าวของบางอย่างไม่ได้แพงขึ้นปีละครั้ง แต่มันแพงขึ้นเป็นรอบๆ เหมือนชีวิตโดนปรับราคาอยู่ตลอดเวลา เงินเดือนของคนทำงานทั่วไปไม่ได้ถูกออกแบบมาให้วิ่งแข่งกับเงินเฟ้อแบบนี้ มันเหมือนคุณวิ่งบนลู่วิ่ง แต่มีคนเร่งความเร็วสายพานขึ้นทุกสัปดาห์ สุดท้ายไม่ใช่คุณขี้เกียจ แต่คุณแค่หมดแรง หลายครอบครัวเริ่มตัดของที่ไม่จำเป็นออก แต่คำว่าไม่จำเป็นมันเริ่มขยายวง จากของฟุ่มเฟือย ไปเป็นอาหารบางมื้อ ไปเป็นการรักษาพยาบาลบางอย่าง ไปเป็นคุณภาพชีวิตพื้นฐาน พ่อแม่จำนวนมากในอิหร่านไม่ได้ถามลูกว่าอยากกินอะไร แต่ถามว่าวันนี้พอไหวไหม สิ่งที่น่ากลัวคือมันไม่ได้เกิดจากภัยธรรมชาติ ไม่ได้เกิดจากสงครามกลางเมือง แต่มันเกิดจากระบบเงินที่ค่อยๆ บีบชีวิตคนแบบช้าๆ แต่ต่อเนื่อง ร้านค้าขนาดเล็กเริ่มปิด ไม่ใช่เพราะไม่มีลูกค้า แต่เพราะไม่รู้จะตั้งราคายังไง ขายวันนี้ได้กำไร แต่ถ้าของรอบหน้าแพงขึ้น กำไรวันนี้อาจไม่พอซื้อของกลับมาเติม ลูกจ้างไม่กล้าลาออก ไม่ใช่เพราะรักงาน แต่เพราะกลัวว่าถ้าออกไปแล้ว เงินเดือนใหม่จะไล่ราคาของไม่ทัน เงินไม่ได้ทำหน้าที่เป็นตัววางแผนอนาคตอีกต่อไป มันกลายเป็นแค่เครื่องมือเอาตัวรอดระยะสั้น และตรงนี้แหละครับ ที่คุณจะเริ่มเห็นพฤติกรรมแปลกๆ คนไม่ได้ถามว่าจะลงทุนอะไรดี แต่ถามว่าถืออะไรแล้วไม่เจ็บ คำถามเปลี่ยนจากจะทำยังไงให้เงินงอก เป็นทำยังไงให้เงินไม่หาย ซึ่งถ้าคุณฟังดีๆ นี่ไม่ใช่ภาษาของประเทศที่เศรษฐกิจปกติ แต่มันคือภาษาของประเทศที่เงินไม่ตอบโจทย์ชีวิตคนแล้ว และเมื่อเงินเดือนไม่พอ เมื่อค่าครองชีพวิ่งหนี เมื่ออนาคตวางแผนไม่ได้ สิ่งที่เกิดขึ้นต่อไปไม่ใช่แค่ความเครียด แต่มันคือความโกรธ ช่วงถัดไป ผมจะพาไปดูว่า พอเงินไม่เป็นเงินอีกต่อไป คนหนีไปหาอะไร และทำไมการไม่เก็บเงิน ถึงกลายเป็นกลยุทธ์เอาตัวรอดของคนอิหร่านครับ
ถ้าคุณอยู่ในประเทศที่เงินปกติ การเก็บเงินสดคือเรื่องมีวินัย แต่ถ้าคุณอยู่ในประเทศที่เงินกำลังพัง การเก็บเงินสดคือความเสี่ยง และนี่คือสิ่งที่คนอิหร่านเรียนรู้ด้วยชีวิตจริง คนอิหร่านจำนวนมากไม่ได้อยากเป็นนักลงทุน ไม่ได้อยากเก็งกำไร ไม่ได้อยากรู้เรื่องการเงินซับซ้อน แต่ระบบบังคับให้เขาต้องคิดแบบนั้น เพราะทุกวันที่เขาถือเงินเรียวไว้เฉยๆ มันเหมือนมีใครบางคนค่อยๆ ดึงมูลค่าออกไป เงียบๆ ช้าๆ แต่แน่นอน สิ่งแรกที่คนทำไม่ใช่การหาผลตอบแทน แต่คือการหนี หนีออกจากเงินสด หนีออกจากบัญชี หนีออกจากสิ่งที่รัฐควบคุมได้ง่าย คนที่พอมีทางเลือกจะรีบเปลี่ยนเงินเดือนทันทีที่ได้มา ไม่ใช่เพราะกลัวเงินหาย แต่เพราะกลัวถือไว้นานไปแล้วเจ็บ บางคนซื้อทองไม่ได้หวังรวย แค่อยากให้มูลค่ามันไม่ละลาย บางคนพยายามหาดอลลาร์แม้จะผิดกฎหมาย แม้จะเสี่ยง แต่เขายอมเสี่ยงกับกฎหมายมากกว่าเสี่ยงกับเงินของตัวเอง บางคนซื้อของใช้เก็บ อาหารแห้ง เครื่องใช้ไฟฟ้า อะไรก็ได้ที่คิดว่าเดี๋ยวต้องแพงขึ้นแน่ ฟังดูแปลกใช่ไหมครับ แต่ในระบบเงินที่พัง ของใช้ในบ้านกลายเป็นสินทรัพย์ป้องกันความเสี่ยง คนไม่ได้ถามว่าของนี้จำเป็นไหม แต่ถามว่าของนี้เก็บมูลค่าได้ดีกว่าเงินไหม นี่คือจุดที่เงินเลิกเป็นศูนย์กลางของระบบเศรษฐกิจ และถูกแทนที่ด้วยความกลัว ร้านค้าบางร้านไม่อยากรับเงินสด ไม่ใช่เพราะไม่มีเงินทอน แต่เพราะไม่อยากถือเงินเรียวไว้ข้ามคืน พ่อค้าบางคนขายของเสร็จ ยังไม่รู้ว่ากำไรหรือขาดทุน เพราะกำไรจริงจะรู้ก็ตอนที่เขาเอาเงินไปซื้อของรอบถัดไป ถ้าเงินอ่อนลงเร็วกว่าเวลาที่คุณหมุนของ คุณอาจขายดี แต่จนลง และตรงนี้แหละครับ ที่เราจะเริ่มเห็นระบบเศรษฐกิจทำงานผิดธรรมชาติ คนไม่กล้าออม ไม่กล้าวางแผน ไม่กล้าคิดยาว ทุกอย่างกลายเป็นระยะสั้น วันนี้เอาตัวรอดให้ได้ก่อน พรุ่งนี้ค่อยว่ากันคำว่าอนาคต เริ่มเป็นคำที่พูดแล้วเจ็บ และเมื่อคนทั้งประเทศพร้อมใจกันไม่เชื่อเงินของตัวเอง เงินก็จะยิ่งพังเร็วขึ้นไปอีก มันเป็นวงจรที่โหดมาก เพราะยิ่งคนหนีเงิน เงินก็ไร้ค่า และยิ่งเงินไร้ค่า คนก็ยิ่งหนี ทั้งหมดนี้ไม่ได้เกิดจากนิสัยคน แต่เกิดจากระบบที่บังคับให้คนต้องเลือก เลือกว่าจะเจ็บแบบไหน ช่วงถัดไปเราจะเริ่มเข้าไปแตะฝั่งรัฐแล้วครับ ว่ารัฐบาลพยายามแก้ยังไงทำไมยิ่งแก้คนยิ่งไม่เชื่อ และทำไมบางนโยบายยิ่งทำให้เงินพังเร็วกว่าเดิมครับ พอเงินเริ่มพังสิ่งที่ทุกคนหันไปมองโดยอัตโนมัติคือ รัฐบาลทำอะไรอยู่ และคำตอบที่คนอิหร่านเจอไม่ใช่ความเงียบ แต่เป็นนโยบายจำนวนมากที่ฟังดูเหมือนจะช่วย แต่ในชีวิตจริงกลับยิ่งทำให้คนไม่เชื่อ รัฐบาลอิหร่านไม่ได้ปล่อยมือ เขาพยายามควบคุมทุกอย่าง ควบคุมค่าเงิน ควบคุมราคา ควบคุมตลาด ควบคุมการแลกเงิน ควบคุมแม้กระทั่งความคิดของคน ปัญหาคือยิ่งควบคุมมากเท่าไหร่ ตลาดจริงยิ่งหนีออกไปไกลเท่านั้น รัฐพยายามบอกว่าค่าเงินยังไม่พังนะ ทุกอย่างอยู่ในการควบคุม แต่ในขณะเดียวกัน คนเดินตลาดเห็นราคาขึ้นทุกสัปดาห์พ่อค้าไม่กล้ารับเงินสด คนทำงานรีบใช้เงินทันทีที่ได้มา คำพูดกับความจริงมันไม่ตรงกัน หนึ่งในนโยบายที่คนพูดถึงมากคือการพยายามตรึงราคา รัฐบอกว่าของจำเป็นต้องขายในราคาที่กำหนด ฟังดูดีมากเหมือนปกป้องประชาชน แต่ในโลกจริงถ้าคุณเป็นพ่อค้า ต้นทุนคุณขึ้น ค่าเงินคุณอ่อน ของนำเข้าแพง แต่รัฐบอกว่าห้ามขึ้นราคา คุณมีทางเลือกอยู่ไม่กี่ทาง 1. ขาดทุน 2. เลิกขาย 3. ซ่อนของ 4. ขายตลาดมืด และสุดท้ายของก็หายจากชั้นวาง หรือไม่ก็ไปโผล่ในราคาที่แพงกว่าเดิม รัฐพยายามอุดรูรั่วด้วยกฎ แต่ลืมไปว่าน้ำจะไหลไปหาทางที่ง่ายที่สุดเสมอ อีกเรื่องคือการควบคุมค่าเงิน มีอัตราแลกเปลี่ยนหลายเรท เรทราชการ เรทพิเศษ เรทตลาดจริง ในกระดาษมันดูเป็นระบบ แต่ในชีวิตจริงมันคือความสับสน คนธรรมดาไม่รู้ว่าเงินตัวเองควรมีค่าเท่าไหร่ พ่อค้าไม่รู้ว่าควรตั้งราคาจากเรทไหน นักธุรกิจไม่รู้ว่าต้นทุนจริงคืออะไร สิ่งที่เกิดขึ้นคือทุกคนเลือกเรทที่แย่ที่สุดไว้ก่อน เพื่อกันความเสี่ยง และพอทุกคนคิดแบบนี้ ราคาก็ยิ่งพุ่ง เงินก็ยิ่งพัง รัฐยังพยายามแก้ด้วยการพิมพ์เงินเพื่ออุดงบ เพื่อพยุงระบบ เพื่อซื้อเวลา แต่การพิมพ์เงินในระบบที่คนไม่เชื่อเงิน มันไม่ใช่การช่วย มันคือการเร่งเวลา เหมือนเติมน้ำเข้าแก้วที่ร้าว น้ำอาจเต็มเร็ว แต่ก็รั่วเร็วกว่าเดิม คนอิหร่านไม่ได้โกรธเพราะรัฐไม่ทำอะไร เขาโกรธเพราะรัฐทำเยอะแต่ทำผิดจุด ทุกนโยบายดูเหมือนออกแบบจากบนลงล่าง แต่ชีวิตจริงมันเกิดจากล่างขึ้นบน รัฐคิดเป็นกราฟ แต่คนใช้ชีวิตเป็นวันต่อวัน และเมื่อคนรู้สึกว่านโยบายไม่ได้ช่วย แต่กลับทำให้เขาต้องเอาตัวรอดหนักขึ้น ความเชื่อใจก็เริ่มพัง ตรงนี้แหละครับ ที่เรื่องเศรษฐกิจเริ่มเป็นเรื่องการเมือง เพราะเมื่อเงินไม่ตอบโจทย์ชีวิตคำถามจะไม่ใช่ เราจะทนได้อีกนานแค่ไหน แต่จะกลายเป็นทำไมเราต้องทน ช่วงถัดไปผมจะพาไปดูอีกมุมที่หลายคนชอบพูดถึง เรื่องการคว่ำบาตรว่ามันคือข้ออ้างหรือมันคือกับดัก และอะไรคือสิ่งที่ระบบในประเทศสร้างขึ้นเองครับ
ทุกครั้งที่มีใครพูดถึงเศรษฐกิจอิหร่าน คำหนึ่งที่จะถูกหยิบขึ้นมาเสมอ คือคำว่า คว่ำบาตร
และก็ต้องยอมรับตรงๆนะครับ คว่ำบาตรมีผลจริง เจ็บจริง และกระทบชีวิตคนจริง แต่คำถามที่ผมอยากชวนคิดคือ ทั้งหมดที่เกิดขึ้นตอนนี้ มันเกิดจากคว่ำบาตรล้วนๆจริงไหม หรือมันมีบางอย่างที่ระบบในประเทศสร้างขึ้นเอง แล้วถูกซ่อนไว้หลังคำนี้ ถ้าคว่ำบาตรคือเหตุผลเดียว ประเทศที่โดนคว่ำบาตรควรจะลำบาก แต่ไม่ควรจะพังเป็นวงกว้างแบบนี้ สิ่งที่คนอิหร่านเริ่มรู้สึก ไม่ใช่แค่ว่ารัฐไม่มีเงิน แต่คือรัฐจัดการเงินที่มีอยู่ไม่ได้ รายได้จากน้ำมันลดลง ใช่ เงินตราต่างประเทศเข้ายาก ใช่ ระบบธนาคารโดนตัดขาด ใช่ แต่คำถามคือ ในสภาพแวดล้อมแบบนี้ รัฐเลือกจะปรับตัว หรือเลือกจะฝืนระบบเดิม หลายปีที่ผ่านมา รัฐอิหร่านพยายามทำเหมือนทุกอย่างยังปกติ ใช้เงินแบบเดิม ใช้งบแบบเดิม อุดหนุนแบบเดิม ทั้งที่รายได้ไม่เหมือนเดิมแล้ว มันเหมือนครอบครัวที่รายได้หายไปครึ่งหนึ่ง แต่ยังใช้ชีวิตเหมือนเดิม โดยหวังว่าสักวันรายได้จะกลับมา ช่วงแรกอาจพอไหว ช่วงถัดมาเริ่มฝืด และสุดท้ายก็ต้องกู้ ต้องพิมพ์เงิน ต้องเลื่อนปัญหาไปข้างหน้า คว่ำบาตรจึงกลายเป็นแรงกดดันจากข้างนอก แต่การจัดการผิดพลาดคือแรงระเบิดจากข้างใน สิ่งที่ทำให้คนอิหร่านโกรธ ไม่ใช่แค่โดนต่างชาติกด แต่คือการที่รัฐใช้คำว่าคว่ำบาตรเป็นคำอธิบายทุกอย่าง เงินเฟ้อขึ้นเพราะคว่ำบาตร ค่าเงินพัง เพราะคว่ำบาตร ของแพง เพราะคว่ำบาตร ชีวิตลำบาก เพราะคว่ำบาตร ฟังดูเหมือนถูก แต่ฟังบ่อยๆ มันเริ่มไม่พอ เพราะคนที่ไปตลาดทุกวันเห็นปัญหาที่มันซับซ้อนกว่านั้น เขาเห็นการบิดเบือน เขาเห็นระบบหลายราคา เขาเห็นคนบางกลุ่มเข้าถึงของถูก ขณะที่คนส่วนใหญ่ต้องซื้อแพง เขาเริ่มตั้งคำถามว่า ถ้าทุกอย่างเลวร้ายเพราะคว่ำบาตร แล้วทำไมบางคนยังอยู่ได้ดี และเมื่อคำถามนี้ดังขึ้นเรื่อยๆ คว่ำบาตรก็เริ่มไม่ใช่คำตอบเดียวอีกต่อไป มันกลายเป็นเหมือนม่านที่ปิดบังปัญหาเชิงโครงสร้าง เรื่องความโปร่งใส เรื่องประสิทธิภาพ เรื่องการจัดลำดับความสำคัญ คนอิหร่านจำนวนมากไม่ได้คาดหวังว่าชีวิตจะสบาย เขาแค่หวังว่าความลำบากจะยุติธรรม แต่เมื่อเงินพัง เมื่อโอกาสหาย เมื่อบางคนยังไม่เดือดร้อน ขณะที่คนส่วนใหญ่แทบอยู่ไม่รอด ความเจ็บปวดมันจึงไม่ใช่แค่เรื่องปากท้อง แต่มันคือความรู้สึกว่า ระบบนี้ไม่ได้ออกแบบมาเพื่อเขาอีกต่อไป และตรงนี้แหละครับ ที่เรื่องเศรษฐกิจเริ่มเปลี่ยนสถานะ จากเรื่องตัวเลขเป็นเรื่องศักดิ์ศรี จากเรื่องค่าเงินเป็นเรื่องเสียงของประชาชน ช่วงถัดไปเราจะเห็นผลลัพธ์ของความอัดอั้นทั้งหมดนี้ว่ามันไหลออกมาในรูปแบบไหน และทำไมถนนถึงเป็นพื้นที่สนทนาทางเศรษฐกิจของคนอิหร่านครับ ถ้าเศรษฐกิจแย่ แต่คนยังเชื่อว่าอดทนเดี๋ยวก็ผ่าน สังคมจะยังนิ่ง แต่ถ้าเศรษฐกิจแย่ และคนเริ่มเชื่อว่ามันไม่มีทางดีขึ้นในระบบนี้ ตรงนั้นแหละครับ ที่ความโกรธจะเริ่มพูดแทนเหตุผล ในอิหร่าน การประท้วงไม่ได้เริ่มจากคำว่าประชาธิปไตย ไม่ได้เริ่มจากอุดมการณ์ใหญ่โต แต่มันเริ่มจากราคาขนมปัง เริ่มจากค่าเดินทาง เริ่มจากเงินเดือนที่ไม่พอถึงสิ้นเดือน คนไม่ได้ออกมาบนถนนเพราะอยากชนกับรัฐ แต่เพราะเขาไม่มีที่ให้ระบายอีกแล้ว พ่อค้าในตลาดใหญ่ คนที่ปกติไม่ยุ่งการเมือง ไม่ชอบเสี่ยง ไม่อยากมีเรื่อง แต่วันหนึ่ง เขาขายของ แล้วรู้สึกว่า ยิ่งทำงาน ยิ่งจน เขาเริ่มถามตัวเองว่า ถ้าเงียบต่อไป ชีวิตจะดีขึ้นจริงไหม การประท้วงจึงไม่ได้เริ่มจากคนหนุ่มสาวอย่างเดียว แต่มาจากคนทำมาหากิน คนมีครอบครัว คนที่เคยเชื่อว่า อย่าไปยุ่ง เดี๋ยวลำบาก ถนนในอิหร่านเลยไม่ได้มีแต่เสียงตะโกน แต่มันเต็มไปด้วยความอัดอั้น อัดอั้นที่สะสมจากทุกบิล จากทุกครั้งที่ต้องตัดสินใจว่าจะซื้ออะไรดี จากทุกคืนที่คิดว่าถ้าเป็นแบบนี้ต่อไป อีก 5 ปี ชีวิตจะเป็นยังไง รัฐมองการประท้วงเป็นภัย แต่มุมของคนบนถนน มันคือสัญญาณขอความช่วยเหลือ ปัญหาคือ เมื่อรัฐเลือกจะตอบด้วยกำลัง การสนทนาทางเศรษฐกิจก็เปลี่ยนเป็นการเผชิญหน้า อินเทอร์เน็ตถูกจำกัด ข่าวถูกควบคุม เสียงถูกทำให้เงียบ แต่ความโกรธมันไม่ต้องใช้อินเทอร์เน็ต ยิ่งกดมันยิ่งสะสม คนจำนวนมากไม่ได้หวังให้ระบบล่ม เขาแค่หวังว่าใครสักคนฟัง แต่เมื่อไม่มีใครฟัง ถนนก็เป็นเวทีเดียวที่เหลืออยู่ สิ่งที่น่ากลัวคือ เมื่อเศรษฐกิจพัง ความกลัวจะหายไป เพราะถ้าชีวิตวันนี้แย่อยู่แล้ว การเสี่ยงก็ไม่ได้ดูน่ากลัวเท่าเดิม และนี่คือเหตุผลว่าทำไมการประท้วงที่เริ่มจากเรื่องเงิน ถึงขยายไปไกลกว่าเรื่องเงิน มันกลายเป็นคำถามว่า ใครเป็นคนตัดสินอนาคต ใครเป็นคนแบกรับต้นทุน และใครเป็นคนไม่ต้องเจ็บ ช่วงถัดไป ผมอยากพาไปดูอีกกลุ่มหนึ่ง ที่ไม่ได้ออกมาบนถนน แต่กำลังตัดสินใจเงียบๆกับชีวิตของตัวเอง คนรุ่นใหม่ในอิหร่านที่เริ่มไม่เชื่อว่าอนาคตของเขาจะอยู่ในประเทศนี้ได้อีกต่อไปครับ
การประท้วงคือเสียงของคนที่ยังอยากสู้ แต่การตัดสินใจของคนรุ่นใหม่จำนวนมากในอิหร่าน คือเสียงของคนที่เริ่มคิดว่า สู้ไปก็ไม่รู้จะได้อะไรกลับมา คนรุ่นใหม่ไม่ได้มองประเทศตัวเองด้วยความโกรธอย่างเดียว แต่ด้วยความเหนื่อย เหนื่อยกับการต้องเก่งกว่า2เท่า เพื่อมีชีวิตเท่ากับคนธรรมดาในประเทศอื่น เหนื่อยกับการเรียนหนัก ทำงานหนัก แต่ยังรู้สึกว่าชีวิตติดอยู่ที่เดิม หลายคนไม่ได้ถามว่าจะรวยได้ยังไง แต่ถามว่าจะอยู่ได้ยังไง เงินอิหร่านที่พัง ไม่ใช่แค่ทำลายกำลังซื้อ แต่มันทำลายภาพอนาคต เมื่อเงินไม่สามารถวางแผนชีวิตระยะยาวได้คำถามอย่างจะแต่งงานเมื่อไหร่ จะมีลูกดีไหม จะซื้อบ้านได้หรือเปล่าคำถามพวกนี้กลายเป็นเรื่องที่ตอบไม่ได้ คนหนุ่มสาวจำนวนมากเริ่มรู้สึกว่า ความพยายามของเขาไม่ได้เชื่อมโยงกับผลลัพธ์ เรียนเก่ง ทำงานดี ขยัน อดทน แต่สิ่งที่กำหนดชีวิตกลับไม่ใช่ความสามารถ แต่คือค่าเงิน คว่ำบาตรและนโยบายที่เขาควบคุมไม่ได้ นี่คือจุดที่ความหวังเริ่มสึกกร่อน หลายคนเริ่มมองการย้ายประเทศไม่ใช่ความฝัน แต่เป็นแผนเอาตัวรอด ไม่ใช่เพราะไม่รักบ้านเกิด แต่เพราะไม่เห็นว่าบ้านเกิดจะดูแลเขาได้ บางคนอยากอยู่ แต่ไม่กล้าฝัน บางคนอยากไป แต่ไม่มีทางไป และตรงกลางของสองอย่างนี้ คือความรู้สึกติดกับดัก คนหนุ่มสาวในอิหร่านไม่ได้ขอชีวิตที่หรูหรา เขาแค่ขอระบบที่ ถ้าเขาทำถูก ชีวิตควรจะดีขึ้นตามเหตุผล แต่เมื่อเงินพัง เหตุผลก็พังตาม ความฝันจึงถูกเลื่อน เป้าหมายถูกลด และความคาดหวังต่ออนาคต ถูกทำให้เล็กลงเรื่อยๆ สิ่งที่น่าเศร้าที่สุด ไม่ใช่การที่คนอยากออกจากประเทศ แต่คือการที่คนไม่เชื่อว่า ประเทศจะเป็นที่ที่เขาเติบโตได้อีกต่อไป และนี่คือความเสียหายที่เงินเฟ้อ หรือค่าเงินวัดเป็นตัวเลขไม่ได้ เพราะมันคือการสูญเสียคน สูญเสียพลัง สูญเสียอนาคต ช่วงสุดท้าย ผมอยากชวนทุกคนถอยออกมาหนึ่งก้าวมองเรื่องนี้ในภาพใหญ่ว่า เงินอิหร่านพัง มันกำลังสอนอะไรกับโลก และกับพวกเราทุกคนครับ ถ้าเราถอยออกมาหนึ่งก้าวเรื่องเงินอิหร่านพัง มันไม่ใช่แค่ข่าวต่างประเทศ ไม่ใช่เรื่องของประเทศไกลตัว และไม่ใช่เรื่องเฉพาะของคนอิหร่านเท่านั้น แต่มันคือบทเรียนสดๆ ของสิ่งที่จะเกิดขึ้น เมื่อเงินของรัฐไม่สามารถทำหน้าที่พื้นฐานของมันได้อีกต่อไป เงินควรทำหน้าที่อะไร มันควรเป็นสิ่งที่คนใช้วางแผนชีวิต เป็นสะพานเชื่อมจากวันนี้ไปพรุ่งนี้ เป็นตัวกลางที่ทำให้ความพยายามของคนไม่สูญเปล่าไปกับเวลา แต่ในอิหร่าน เงินกลายเป็นตัวแปรที่ทำลายแผนชีวิต ทำลายความมั่นคง และทำลายความเชื่อใจ คนไม่ได้โกรธเพราะเงินตก แต่โกรธเพราะรู้สึกว่า ไม่ว่าพยายามแค่ไหน ก็ระบบนี้ก็ไม่ตอบแทนเขาอย่างยุติธรรม และตรงนี้แหละครับ ที่ผมคิดว่าเป็นจุดสำคัญที่สุดของเรื่องนี้ วิกฤตเงินจริง ๆ ไม่ใช่ตอนที่ค่าเงินอ่อน แต่คือตอนที่คนในประเทศ เลิกเชื่อว่าเงินนั้นเป็นของเขา เมื่อคนเลิกเชื่อ เขาจะหนี หนีไปหาของ หนีไปหาสกุลเงินอื่น หนีไปหาประเทศอื่น หรือหนีไปใช้ชีวิตแบบไม่คิดถึงอนาคต ซึ่งทั้งหมดนี้ไม่มีกราฟไหนวัดได้ครบ อิหร่านกำลังจ่ายต้นทุน ไม่ใช่แค่เงิน แต่ด้วยความหวัง ด้วยคนรุ่นใหม่ และด้วยความสัมพันธ์ระหว่างรัฐกับประชาชน และถ้าเราฟังเรื่องนี้ดีๆ มันไม่ได้สอนเราว่า อิหร่านทำพลาดตรงไหนอย่างเดียว แต่มันกำลังถามพวกเราทุกคนว่า ถ้าวันหนึ่ง เงินในชีวิตคุณเริ่มไม่ตอบโจทย์การวางแผนระยะยาว เริ่มไม่สามารถเก็บมูลค่าได้ เริ่มบีบให้คุณต้องคิดสั้นลงเรื่อยๆ คุณจะทำยังไง คุณจะยังเชื่อระบบเดิม หรือคุณจะเริ่มมองหาทางเลือก ก่อนที่ทางเลือกจะเหลือน้อยเหมือนที่เกิดขึ้นกับคนอิหร่าน ผมไม่ได้บอกว่าทุกประเทศจะลงเอแบบเดียวกัน แต่ประวัติศาสตร์การเงินสอนเราชัดมากว่า ไม่มีสกุลเงินไหนอยู่ได้ด้วยคำสั่ง ถ้ามันขาดความเชื่อใจของคน เงินอาจถูกพิมพ์ได้ แต่ความเชื่อพิมพ์ไม่ได้ สุดท้ายนี้ผมอยากชวนทุกคนคิดต่อ ไม่ใช่ด้วยความกลัว แต่ด้วยสติ คุณมองเงินในชีวิตคุณตอนนี้ คุณยังเชื่อว่ามันพาคุณไปถึงอนาคตได้อยู่ไหม ลองคิดดูครับ ขอบคุณที่ฟังจนจบครับ แล้วคุณล่ะครับ คิดว่าวิกฤตแบบนี้ ควรเริ่มแก้ที่เงิน หรือควรเริ่มแก้ที่ระบบ ลองคิดแล้วคุยกันต่อครับ
ถ้าคุณเป็นคนทำงาน และเริ่มรู้สึกว่าเรื่องเงินทุกวันนี้มันซับซ้อนขึ้นเรื่อยๆ ต้องตามข่าวเยอะ แต่ก็ยังไม่แน่ใจว่าควรเชื่ออะไร ผมเลยสรุปภาพใหญ่ทั้งหมดไว้ให้อ่านแล้ว ตั้งแต่การทำความเข้าใจว่า Bitcoin คืออะไร ทำงานยังไง เข้าใจง่ายสำหรับคนไม่มีเวลา ต่อด้วยเงินเฟ้อ ระบบที่ปล้นคนทั้งโลกแบบเนียนที่สุด อธิบายว่าเงินเฟ้อทำงานยังไงกับชีวิตเรา ทำไมทำงานเท่าเดิม แต่เงินกลับมีค่าน้อยลงทุกปี สรุปเข้าใจในเล่มเดียว และสุดท้ายคือการพาไปดูภาพประวัติศาสตร์การเงินโลก ว่าระบบเงินมันค่อยๆ มาเป็นแบบนี้ได้ยังไง เพื่อให้คุณมองเกมเงินได้ยาวขึ้น เล่มนี้สรุปแบบเล่าให้เพื่อนฟัง เข้าใจง่ายจนตาสว่าง ไม่ได้สอนให้รวยเร็ว แต่ช่วยให้คุณตัดสินใจเรื่องเงินได้ดีขึ้นในระยะยาว ใครที่ไม่อยากไล่ดูหลายคลิป ผมสรุปไว้ให้หมดแล้ว ใครสนใจลิงก์อยู่ด้านล่างหรือแอดไลน์ได้เลยครับ
ถ้าฟังมาถึงตรงนี้แล้วชอบ ฝากกดไลค์ กด Subscribe ช่อง TAEMI MONEY ด้วยนะครับ จะได้ไม่พลาดตอนใหม่ๆ ที่ผมเล่าทุกสัปดาห์ และถ้าใครอยากเลี้ยงน้ำผมสักแก้ว ก็กด Super Thanks ด้านล่างได้เลยครับ ทุกไลค์ ทุกแชร์ ทุกคอมเมนต์ คือพลังใจให้ผมอยากทำต่อ แล้วเจอกันตอนหน้าครับ TAEMI MONEY ฟังแล้วรวยขึ้นนิดนึงทุกตอน